เคยสงสัยกันไหมครับว่า เวลาเราดูการถ่ายทอดสดกีฬามันๆระดับโลก ที่ค่าลิขสิทธิ์นี่แพงมหาศาล สัญญาณพวกเนี้ยมันถูกส่งจากอีกซีกโลกหนึ่งมาถึงหน้าจอเราแบบสดๆ ได้ยังไง โดยที่ไม่โดนใครแอบจิกสัญญาณไปซะก่อน เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดนี้เนี่ยนะครับ มันมีเทคโนโลยีที่เปรียบเหมือนกุญแจล่องหน คอยคุมทุกอย่างเอาไว้อยู่ครับ
อ่ะ ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ สัญญาณฟุตบอลโลกสดๆ จากขอบสนามเลย ถูกยิงขึ้นดาวเทียม แล้วก็กระจายไปให้สถานีโทรทัศน์ทั่วโลก เพื่อให้คนเป็นพันๆล้านคนได้ดูพร้อมกัน อะไรล่ะ ที่มันป้องกันไม่ให้ใครก็ได้ที่มีจานดาวเทียมเนี่ยแอบดักสัญญาณนั้นไปปล่อยต่อแบบฟรีๆ คำตอบของเรื่องนี้ก็คือ ระบบการเข้ารหัสสัญญาณครับ ซึ่งต้องบอกว่าผ่านการต่อสู้กับเหล่าแฮกเกอร์มาอย่างยาวนานเลยทีเดียว คือก่อนที่จะมีมาตรฐานกลางเนี่ยนะ โลกของการถ่ายทอดสดมันวุ่นวายมากครับ สถานีโทรทัศน์ต้องเจอกับสิ่งที่เรียกว่า vendor lock-in พูดง่ายๆก็คือ ถ้าสถานีต้นทางใช้เครื่องเข้ารหัสยี่ห้อ A สถานีปลายทางก็ต้องใช้เครื่องถอดรหัสยี่ห้อ A เหมือนกันเป๊ะๆถึงจะดูได้ ลองนึกถึงความโกลาหลตอนถ่ายทอดสดโอลิมปิกสิครับ ที่ต้องดีลกับสถานีโทรทัศน์ทั่วโลก โอ้โห มันคือฝันร้ายของทีมเทคนิคดีๆ นี่เองครับ ทีนี้เพื่อแก้ปัญหาความวุ่นวายทั้งหมดนี่แหละครับ ในปี 2002 สหภาพการกระจายเสียงและแพร่ภาพแห่งยุโรป หรือ EBU ก็เลยพัฒนามาตรฐานกลางขึ้นมา ในชื่อว่า BISS ซึ่งเวอร์ชันแรกหรือ BIS-1 เนี่ยมีหลักการที่เรียบง่ายมาก ก็คือใช้รหัสผ่านแค่ชุดเดียวเหมือนกันทั่วโลกไปเลย
หัวใจของ BISS 1 เราเรียกว่า Session Word ครับ มันคือรหัสผ่านยาว 12 หลัก ที่มีทั้งตัวเลขแล้วก็ตัวอักษรผสมกัน เปรียบไปก็เหมือนกุญแจดอกเดียว ที่เราส่งให้ทุกคนที่ได้รับอนุญาต ใครมีรหัสนี้ก็ไขเข้าไปดูการถ่ายทอดสดได้ทันทีเลยค่ะ
แล้วขั้นตอนมันเป็นยังไงนะหรอครับ ง่ายแบบไม่น่าเชื่อเลยครับ คือวิศวกรต้นทางจะสร้างรหัสมาหนึ่งชุด แล้วก็ป้อนเข้าระบบด้วยมือ จากนั้นก็ใช้วิธีสุดคลาสสิกเลยครับ ไม่ว่าจะโทรศัพท์ ส่งข้อความหรืออีเมล เพื่อบอกรหัสนี้กับสถานีปลายทางทั่วโลก พอวิศวกรฝั่งปลายทางได้รหัสมา แล้วคีย์เข้าไปถูกต้องปุ๊บ ภาพก็จะขึ้นมาทันที แต่ก็นั่นแหละครับ ไอ้ความเรียบง่ายที่ดูเหมือนจะเป็นจุดแข็งเนี่ย มันกลับกลายเป็นจุดอ่อนที่ร้ายแรงที่สุด ลองคิดดูสิครับ รหัสลับที่ส่งต่อกันทางโทรศัพท์หรือในแชทเนี่ย มันจะรั่วไหลง่ายขนาดไหน หรืออาจจะมีคนแอบดูตอนกำลังพิมพ์รหัสอยู่ก็ได้ ขอแค่รหัสหลุดไปแค่ครั้งเดียว การถ่ายทอดสดทั้งหมดก็เหมือนเปิดประตูบ้านทิ้งไว้ให้ใครเข้ามาก็ได้เลย
และเพื่ออุดช่องโหว่ขนาดใหญ่ที่เกิดจากคนนี้เองครับ วงการก็เลยต้องพัฒนากันไปอีกขั้นเป็น BISS-E โดยตัว E เนี่ยย่อมาจาก encrypted ที่แปลว่าการเข้ารหัส ซึ่งเป้าหมายของมันก็คือทำให้รหัสที่ต่อให้หลุดออกไป ก็กลายเป็นแค่ข้อมูลขยะที่ไม่มีใครเอาไปใช้ได้
ถ้าจะให้เปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆ นะครับ BIS 1เนี่ยเหมือนเราส่งกุญแจบ้านให้กันตรงๆ เลย แต่ BISE ไม่ใช่ครับ มันเหมือนกับการส่งกล่องที่ล็อกกุญแจเอาไว้ข้างในอีกที ซึ่งกล่องใบนี้เนี่ยจะเปิดได้ก็ต้องมีกุญแจส่วนตัวที่ถูกต้องเท่านั้น แล้วมันทำงานยังไง เบื้องหลังคือการใช้คณิตศาสตร์เข้ามาช่วยนิดหน่อยครับ โดยเอารหัสผ่านจริง ๆ หรือ Session Word เนี่ย ไปผสมกับ ID เฉพาะของเครื่องรับแต่ละเครื่อง ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็คือรหัสชุดใหม่ที่เราเรียกว่า ESWD ซึ่งจะถูกส่งไปให้วิศวกรปลายทาง และเพราะว่ามันถูกสร้างมาสำหรับเครื่องใดเครื่องหนึ่งโดยเฉพาะ ต่อให้รหัสนี้หลุดไป คนอื่นก็เอาไปใช้กับเครื่องของตัวเองไม่ได้อยู่ดี แน่นอนครับว่า BSSE เนี่ยมันแก้ปัญหาเรื่องรหัสหลุดได้จริง แต่มันก็ดันไปสร้างปัญหาใหม่ขึ้นมาแทน นั่นก็คือเรื่องการบริหารจัดการ ลองนึกภาพตามสิครับว่าต้องมานั่งเก็บ ID ของเครื่องรับเป็นร้อยๆ เครื่องสำหรับงานอีเวนต์ใหญ่ๆ เนี่ย โอ้โห ปวดหัวเลย และที่สำคัญคือเทคโนโลยีการเข้ารหัสพื้นฐานของมันก็เริ่มจะเก่าแล้วด้วย และนั่นแหละครับ คือจุดที่นำเรามาสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เข้าสู่ยุคปัจจุบันกับ BISCA ซึ่งอันนี้ไม่ใช่แค่การอัปเกรดธรรมดานะครับ แต่เป็นการปฏิวัติโครงสร้างความปลอดภัยทั้งหมดเลย โดยเขาไปหยิบยืมเทคโนโลยีมาจากโลกของการธนาคารออนไลน์เลยทีเดียว
หัวใจที่สำคัญที่สุดของ BSSCA ก็คือ จะไม่มีการใช้รหัสลับร่วมกันอีกต่อไปแล้วครับ ไม่มีการโทรบอกรหัสข้ามทวีปอีกแล้ว ไอ้สมัยที่ทุกคนต้องรู้รหัสผ่านเดียวกัน มันจบลงแล้วครับ
แล้วถ้าไม่ใช้รหัสร่วมกัน มันทำงานยังไงล่ะ อ่ะ ลองนึกภาพตามแบบนี้นะครับ เครื่องรับทุกเครื่องที่ได้รับอนุญาตเนี่ย จะสร้างตู้ไปรษณีย์สาธารณะของตัวเอง หรือที่เราเรียกว่า Public Key แล้วก็ส่งไปให้สถานีต้นทาง จากนั้นสถานีต้นทางจะสร้างกุญแจลับขึ้นมา แล้วเอาไปหย่อนใส่ในตู้ไปรษณีย์ทุกใบที่ได้รับอนุญาต สุดท้ายเครื่องรับแต่ละเครื่องก็จะใช้ private key ซึ่งเป็นกุญแจส่วนตัวที่เปิดได้แค่ตู้ของตัวเองเท่านั้น เพื่อไขเอากุญแจลับออกมาใช้ เท่ากับว่ากุญแจลับจริง ๆ ไม่เคยถูกส่งผ่านพื้นที่สาธารณะให้ใครเห็นเลยแม้แต่นิดเดียว
แต่ความเจ๋งของ BSSA มันยังไม่หมดแค่นั้นครับ มันมาพร้อมกับสิ่งที่เรียกว่าเป็นอาวุธชิ้นสำคัญในการต่อสู้กับการละเมิดลิขสิทธิ์เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือลายนิ้วมือดิจิตอล
ความสามารถของมันนี่คือคนละเรื่องกับรุ่นก่อนๆ เลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Kill Switch ที่สามารถสั่งตัดสิทธิ์เครื่องรับเครื่องไหนก็ได้ทันที การเข้ารหัสระดับเดียวกับที่ธนาคารใช้ ที่เรียกว่า AES 128 รหัสผ่านที่เปลี่ยนใหม่เองทุกๆ 10 วินาที และแน่นอน อาวุธไม้ตายอย่าง Forensic Watermarking หรือลายน้ำทางนิติวิทยาศาสตร์นั่นเองครับ หลักการของมันนี่สุดยอดมากเลยนะครับ คือลายน้ำนี้เนี่ยไม่ได้ฝังมากับวิดีโอต้นฉบับนะครับ แต่มันจะถูกฝังลงไปตอนที่เครื่องรับแต่ละเครื่องกำลังถอดรหัสสัญญาณอยู่ โดยแต่ละเครื่องจะฝังลายนิ้วมือที่ไม่ซ้ำกันและมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าลงไปบนภาพ เพราะฉะนั้นถ้ามีสัญญาณเถื่อนหลุดไปบนอินเทอร์เน็ตเมื่อไหร่ เจ้าของลิขสิทธิ์สามารถเอาภาพนั้นมาวิเคราะห์เพื่อหาต้นตอได้ทันทีเลยว่ามันรั่วมาจากเครื่องไหน แล้วก็กด kill switch ตัดสัญญาณเครื่องนั้นทิ้งได้เลย พอเราเอาทั้ง 3 ยุคมาวางเทียบกันแบบนี้ โอ้โห จะเห็นภาพชัดเลยครับว่ามันก้าวกระโดดขนาดไหน จาก BSS 1 มาเป็น BSCA เนี่ย ระดับความปลอดภัยพุ่งจากต่ำไปสูงลิ่ว การป้อนรหัสก็เปลี่ยนจากที่ต้องมานั่งคีย์เอง กลายเป็นอัตโนมัติ การเพิกถอนสิทธิ์ก็เปลี่ยนจากที่ทำไม่ได้เลย มาเป็นทำได้แบบทันทีทันใด เรียกได้ว่าเป็นการพลิกโฉมหน้าเทคโนโลยีนี้อย่างแท้จริงเลยครับ
และทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย มันมีความหมายยังไงกับอนาคตของการรับชมการถ่ายทอดสดล่ะครับ
อนาคตเนี่ยมันคือการรักษาความปลอดภัยแบบซ้อนกันไปอีกครับ คือ BISS CSCA จะทำหน้าที่เหมือนตู้เซฟที่ปกป้องตัวเนื้อหาใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็มีโปรโตคอลอย่าง SRT มาทำหน้าที่เป็นรถหุ้มเกราะที่คอยปกป้องท่อส่งสัญญาณอีกทีหนึ่ง การผสมผสานกันแบบนี้ทำให้การส่งสัญญาณมูลค่ามหาศาลผ่านอินเทอร์เน็ตสาธารณะ มีความปลอดภัยแทบจะไม่ต่างจากการส่งผ่านดาวเทียมแบบดั้งเดิมเลยครับ
เรื่องทั้งหมดนี้มันก็เลยสะท้อนคำพูดที่ว่า ความปลอดภัยคือกระบวนการ ไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ วิวัฒนาการตั้งแต่รหัสผ่านง่ายๆ ที่ใช้ร่วมกัน ไปจนถึงระบบเข้ารหัสที่ซับซ้อนขนาดนี้ มันแสดงให้เห็นว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่มูลค่าของเนื้อหามันสูงขึ้น ความแข็งแกร่งของกุญแจที่ใช้ล็อกก็ต้องพัฒนาตามไม่ทันอยู่เสมอ
เรื่องราวที่เราได้เห็นกันในวันนี้เนี่ยนะครับ มันแสดงให้เห็นว่าเบื้องหลังการถ่ายทอดสดที่เราดูกันสนุกๆเนี่ย มันมีกุญแจที่มองไม่เห็น ซึ่งคอยพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา และในขณะที่เรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคของการสตรีมมิ่งความละเอียด 8K ที่มีมูลค่าลิขสิทธิ์มหาศาล มันก็น่าคิดนะครับว่าก้าวต่อไปของเกมแมวจับหนูในโลกดิจิทัลที่มีเดิมพันสูงขนาดนี้ จะเป็นอะไรต่อไป